เมื่อผมได้รับการติดต่อจากกระทรวงพม.ให้มารับรางวัลที่มีรางวัลชื่อว่า ผู้เสียสละเพื่อสังคม นะครับ ก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะผมได้ทำอะไรที่เสียสละเพื่อสังคมจนกระทั่งได้คุยกับท่านอธิบดี คือที่กระทรวงพม.เนี่ยจะมีกรมที่ดูแลเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนก็ปรากฏว่า มีหลายเรื่องที่ ตัวหนังสือคู่สร้างคู่สมเนี่ยได้ทำมา 38 ปีเพื่อพัฒนาเด็ก พัฒนาภาษาไทย พัฒนาครอบครัว แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่ผมคิดว่าทำเพื่อเด็กก็คือที่ผมทำได้สำเร็จนะครับ ก็จะมีคนรู้ไม่กี่คนนะคนหนึ่งที่รู้ก็คือ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรู้ คือเนื่องจากว่าตอนนั้นผมเป็นไม่ใช่ตอนนั้นฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่เป็นกรรมการเป็น ประธานกรรมการมูลนิธิเมาไม่ขับและเป็นผู้ก่อตั้งด้วย เราพยายามรณรงค์เพราะเราเห็นว่าสื่อโทรทัศน์และวิทยุเนี่ย มีโฆษณาเกี่ยวกับเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์มากเกินไป โฆษณาได้ 24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนเลย ผมก็ทำเรื่องถึง รวบรวมตอนนั้นเป็นสวนะครับมีการอภิปรายมีการรวบรวมหลายภาคีด้วยกันเพื่อขอให้รัฐบาลเนี่ย ไม่ให้โฆษณาเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ตลอด 24 ชั่วโมง ควรจะโฆษณาได้หลังจาก 4 ทุ่มไปแล้ว เด็กหลับไปหมดแล้ว นะครับเด็กจะได้ไม่ต้องมารับรู้ว่าสุราดีอย่างนั้นสนุกอย่างนี้เบียร์ไวน์ เหล้าเหลวอะไรต่างๆนี่นะ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณทักษิณก็บอกว่าที่คุณดำรงขอมานั้นผมให้แล้ว คือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยสื่อไทยก็ไม่สามารถจะโฆษณาเหล้า เครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ได้ก่อน 4 ทุ่มจะโฆษณาได้ต่อเมื่อ 4 ทุ่มไปจนกระทั่งถึง ตี 5นะครับ หลังจากนั้น ก็ห้ามแล้วครับนี่คืองานที่โดดเด่นที่ผมทำเพื่อเยาวชนเพื่อเด็ก โดยที่งานเนี้ยจัดโดยกรมที่ควบคุมเรื่องส่งเสริมเรื่องเด็กและเรื่องเยาวชนผมก็เลย นึกขึ้นมาได้ว่าอ้อเราทำงานอย่างเนี้ย เราจึงได้รับรางวัล ผู้เสียสละเพื่อสังคมความจริงเนี่ยทำเพื่อเด็กเพราะผมมีลูกเล็กอยู่ตอนนั้นนะฮะไม่ใช่เพื่อสังคมอะไรจริงๆแล้วเพื่อครอบครัวเพื่อตัวผมเพื่อลูกผมเองเท่านั้นแหละครับไม่อยากให้เด็กมาซึมซับเรื่องแอลกอฮอล์ครับ